สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว DPU นะคะ พวกเรามาจากมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตค่ะ กุ้งค่ะ
ดาค่ะ พวกเราสองคนเป็นตัวแทนจากชมรม robot คณะวิศวกรรมศาสตร์ อยากรู้ว่าเรามาทำอะไรที่นี่สถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติ เราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ
ไปเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็มาอยู่หน้าห้องจัดกิจกรรมนะคะ เราจะไปดูกันว่าวันนี้เขาจัดกิจกรรมอะไรข้างในกันค่ะ
ตามมาเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
โอ้โห น้องๆเยอะจังเลยนะคะ วันนี้เขามีกิจกรรมอะไร เดี๋ยวเราจะไปตามหาอาจารย์โต้งกันนะคะ อาจารย์โต้งไหมคะ
ไม่เห็น
ไม่เห็นใช่ไหมคะ
ค่ะ อ๋อ เจอแล้วค่ะ เจอแล้ว เรากำลังจะเดินทางไปหา
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กับอาจารย์โต้งนะคะ วันนี้มีกิจกรรมอะไรดีๆ เห็นน้องๆมากันเต็มเลยค่ะ
ก็วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่ทางทีมลุ้นจากหอป่าเนี่ยได้ออกสัญจรข้างนอกนะครับมาแนะนำเกี่ยวกับการสร้างหุ่นยนต์ให้กับน้องๆโรงเรียนนวมินทร์หอวังนะครับอยู่ที่นนทบุรี ก็ในกิจกรรมนี้ก็จะมีทั้งการสอนภาพรวมของหุ่นยนต์ การสอนให้น้องประกอบหุ่นยนต์แล้วก็มีกิจกรรมการแข่งขันเล็กๆน้อยๆให้กับน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้ด้วยครับ
ค่ะ น้องๆจะได้ประโยชน์อะไรจากกิจกรรมนี้บ้างคะ
ก็หลักๆแล้วเนี่ยเราคือทำสอนทำหุ่นยนต์แต่ว่านอกจากหุ่นยนต์เชิงเทคนิคที่น้องก็ได้แล้วเนี่ยคือต้องได้รู้จักการทำงานเป็นทีมเพราะว่าเรามีการแข่งขันนะรู้จักการความตื่นเต้นบรรยากาศในการแข่งขันความกดดันและก็รู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่สำคัญก็คือว่าหลังจากจบการแข่งขันแล้วเนี่ยเขาจะรู้แพ้รู้ชนะแล้วก็รู้อภัยรวมทั้งเรื่องของการปลูกฝังความรักในเทคโนโลยีนะครับซึ่งเมล็ดพันธุ์เล็กๆเนี่ยจะบ่มเพาะให้เขากลายเป็นนักวิทยาศาสตร์ที่ดีแล้วก็วิศวกรที่ดีถ้าเขาอยากจะเป็นหรือแม้กระทั่งว่าการประกอบอาชีพอื่นๆเนี่ยเขาก็สามารถจะเอาจุดเนี่ยเป็นประโยชน์เพราะว่า สามารถรู้ว่าหุ่นยนต์เนี่ยจะไปประยุกต์ใช้อะไรแล้วก็เอาชนะความกดดันแก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดี
แล้วอาจารย์มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้บ่อยแค่ไหนอะคะ
ของชมรมเราเองนี่จริงๆเราจัดโดยเฉลี่ยเนี่ยประมาณเดือนละครั้ง นะเราก็จะเวียนไปตามโรงเรียนที่น่าสนใจ ซึ่งน่าสนใจยังไงเนี่ยต้องอยู่ที่พี่ๆเขานะสนใจในมุมมองพี่คืออะไรอาจจะไม่เหมือนกับทุกๆคนนะยังไงเดี๋ยวพี่ๆจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่าโรงเรียนไหนที่น่าจะมีส่วนร่วมกับชมรม robot ของพวกเราได้
ครับตอนนี้ก็ดูที่เห็นก็ได้
ขอบคุณอาจารย์โต้งมากค่ะ วันนี้เราไปดู ภาพกิจกรรมหลังจากนี้เลยค่ะ
ที่ไอ
เป็นไงบ้างครับสำหรับวันนี้พร้อมไหมครับผม
โอ้ยพร้อมมาก
น้องๆเป็นไงบ้างครับ
ก็ตั้งใจทำงานเนี่ย
ก็ เป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับก็สนุกมากครับ แล้วก็ อยากให้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆทำให้ได้เรียนรู้เกี่ยวกับพวกโปรแกรมแล้วก็การเขียนโปรแกรมเกี่ยวกับหุ่นยนต์ที่ไม่เคยรู้มาก่อนครับ
น้องได้อะไรจากการจัดอบรมครั้งนี้บ้างคะ
ก็ได้ประสบการณ์ได้ความรู้แล้วก็มันได้รู้ว่า ของในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยก็มาจากหุ่นยนต์อะไรมากมายอะค่ะ
ค่ะ น้องอยากให้มีการจัดกิจกรรมแบบนี้ไหมคะ
อยากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องมีความรู้สึกอย่างไรกับการจัดอบรมครั้งนี้คะ
ก็รู้สึกสนุกครับ แล้วก็ได้ความรู้ฮะในการทำสร้างหุ่นยนต์อย่าง ตัวเนี้ยครับที่เป็นล้อเนี่ยฮะทำให้มีแบบรู้สึกแบบอยากเรียนทางสายเนี่ยครับ
น้องอยากให้มีการจัดอบรมแบบนี้อีกไหมคะ
อยากครับอยากมีดีมากเลยครับถ้ามีอีกนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าอาจารย์ชื่ออะไร
ชื่อปัญญาเอี่ยมผ่อง เป็นครูคณิตศาสตร์นะดูแลห้อง Intensive ครับ
ค่ะ จากกิจกรรมที่จัดขึ้น อาจารย์คิดว่านักเรียนน่าจะได้
ใครยังไม่ส่งคะยกมือให้พี่ดูหน่อย
จุดประสงค์ที่มองดูก็คือว่าเราอยากเปิดประกาย เปิดความคิดให้เขาเห็นกว้างๆว่าเรามีกิจกรรมอย่างนี้และดีใจที่ได้เจอทีมงานของ ธุรกิจบัณฑิตนะครับ
แล้วอาจารย์คิดว่าจะจัดอบรมแบบนี้อีกไหม
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พี่ในนามตัวแทนของฝ่ายบริหารค่ายวิทยาศาสตร์นะคะก็ขอขอบคุณน้องๆนะคะแล้วก็ทางโรงเรียนนะคะที่มาร่วมกิจกรรมครั้งนี้กับเรานะคะแล้วก็
จัดเข้า
หวังว่าคราวต่อไปเราจะมีโอกาสได้ร่วม
ขอบคุณอาจารย์มากๆนะคะ
อีกนะคะก็
ค่ะ วันนี้
จับเวลาถอยหลังนะครับ
กิจกรรมนะคะสำหรับสัปดาห์หน้าจะมีอะไร
เดี๋ยว
ติดตามชมนะคะ
2
วันนี้ได้ลาไปก่อน
1 สตาร์ท
บ๊ายบาย